ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองครับ มาดูยางหน้าตายที่หายแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่ง นะฮะ ดูสภาพ ดูสภาพดูดูดูให้ พี่ๆคนกรีดนะกรีดยางแงะให้ดูนะครับ ว่าดู ดูผิวข้างบนนะฮะ ดู แงะออกไปแล้วนะครับ ที่ได้กรีดเพราะว่าเราแงะผิวเอ ผิวเก่าออกนะฮะเปลือกเก่าออกครับ กรีดเปลือก ที่สร้างมาใหม่ครับ เปลือกที่สร้างมาใหม่ก็เราใจร้อนหน่อยนะครับกรีดเลย จริงๆ ถ้าคนไม่ใจร้อนนะฮะ ก็รอไปอีกสักเดือนสองเดือนให้มันเปลือกมันหนากว่านี้ให้ฝนลงกว่านี้ อันนี้คือกรีดผ่าแล้งเลยนะครับ ดูดูดู ดูนะฮะ อันนี้มีดที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ ให้ดูครับไม่ใช่ต้นปกตินะครับ ดู สภาพคนงานเก่านะฮะเขากรีดไว้ มันดูไม่ได้ฮะกลางวันยิ่งดูไม่ได้กว่านี้ อันนี้ก็มาดูตอนนี้เริ่มกรีดแล้วนะฮะ ก็มาดูหน้างานจริงนะฮะของพี่ๆคนกรีดงานกรีดยางนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนี่ มีดที่สองนะครับ มีดแรกก็อยู่ ข้างล่างนี่แหละครับ ต้องขอบอกว่ากรีดยางผ่าแล้งนะฮะ ดูรอบต้นเลยนะครับพี่กำ ดูรอบต้นว่า เอฟ ซี ดูว่ามัน หมดลายขนาดไหนนะครับต้นนี้ ดูฮะ <laughs> ดูต้นนี้นะฮะดูอ่าเห็นไหม เจาะไปตรงไหนก็มีน้ำยางแล้วนะครับ ถ้าเอาเปลือกเก่าออกนะครับ ดูนะฮะ ดูคนงานคนเดิมกรีดนะฮะ ทะลุเนื้อไม้เลยนะครับ มันไม่มีน้ำยางแล้วละครับเขาออกไปแล้ว นี่นะฮะ ดู ดูนะฮะ ยางหน้าตายที่หายแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเยอะด้วยนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ฝนลงมาสักหน่อยก็จะ เต็มถ้วย เต็มถ้วยอย่างเดียวเลยนะครับต้นนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ